สวัสดีครับ ผมนายชินกรสารสิทธิ์ ชื่อเล่นชื่อนายนะครับ ชื่อในเกมชื่อจอห์น ย้ายมาจากสังกัด Magic Esports นะครับ เหตุผลที่ย้ายมาทีม Purple Mood Esports นะครับ ก็หลักๆก็คือมาเล่นกับเพื่อนนะครับ แล้วก็หาประสบการณ์ใหม่ๆครับ ก็ต้องบอกว่าซ้อมกันมาบ้างแล้วนะครับ แต่ได้โดดด้วยกันน้อยอยู่ ทีมเรายังต้องปรับจูนกันอีกเยอะครับ จุดมุ่งหมายแรกของพวกเรา 4 คนก็คือการขึ้นไปอยู่ในโปรลีกครับ สิ่งแรกที่ผมสัมผัสได้กับจอตัวนี้ก็คือความคมชัดนะครับ มาพร้อมกับฟังก์ชัน Color White Balance ที่ปรับให้สีสดได้ ทำให้เราเห็นศัตรูได้ชัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีอีก 2 ฟังก์ชันก็คือ Black Equalizer ที่ทำให้เราสามารถเห็นศัตรูในที่มืดได้นะครับ แล้วก็มี Diag Plus ที่ทำให้จอผม smooth กว่าจอตัวเก่าได้มากขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทางสังกัด Purple Mood Esports และ ZOWIE ที่ส่งจอดีๆมาให้ผมได้ใช้ในการแข่งขันต่อจากนี้ทุกรายการ และฝากติดตามเชียร์ทีม Purple Mood PUBG ด้วยนะครับ